สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยิ่งโสดยิ่งสวยแอฟ ทักษอร สวยออร่าจับ หลังร่วมเดินแบบน้องปีใหม่เผยวิธีการเลี้ยงลูก ที่ kingpower แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นักแสดงสาวชื่อดังควงลูกสาวน้องปีใหม่ มาร่วมงานวันเด็กในลุคดิสนีย์ที่คุณแม่ได้สวมที่คาดผมมินนี่สุดน่ารัก ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะคะ แล้วก็ได้ควงคุณตามาให้กำลังใจ พร้อมกับแฟนคลับของน้องปีใหม่ที่มาให้กำลังใจติดขอบเวทีกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้น้องปีใหม่เพิ่งจะเคยเดินแบบคนเดียวครั้งแรกด้วย นอกจากเป็นนางเอกเป็นนักแสดง และเป็นพิธีกรแล้วอีกบทบาทหนึ่งที่ทุกคนรู้จักแอฟเป็นอย่างดี นั่นก็คือการเป็นคุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่ หรือเด็กหญิงเอวารินนั่นเอง ใครที่ติดตามคุณแม่แอฟทางอินสตาแกรมจะเห็นว่าน้องปีใหม่ เป็นเด็กที่น่ารักช่างพูดช่างคิด ส่วนหนึ่งก็มาจากการเลี้ยงดูของคุณแม่ แอฟได้เผยวิธีการเลี้ยงลูกแบบฉบับของแม่แอฟมาฝากค่ะ 1. ไม่เล่นโทรศัพท์ให้ลูกเห็น 2. นั่งกินข้าวอยู่กับที่ไม่เดินกิน ไม่เล่นอาหาร ไม่กินไปเล่นไป การให้ลูกกินข้าวบนโต๊ะอาหาร ไม่ป้อนไปเดินไปกินเป็นเวลา เป็นการฝึกมารยาทและวินัยบนโต๊ะอาหารอย่างหนึ่ง 3. อ่านนิทานให้ลูกฟังก่อนนอนทุกๆคืน น้องปีใหม่จะต้องฟังนิทาน ถ้าแม่แอฟไม่ว่างก็จะเป็นหน้าที่ของคุณตาคุณยาย หรือพี่เปิ้ลซึ่งเป็นเลขาของคุณแม่ เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวนั้นๆแทน 4. ตกลงกันก่อนออกจากบ้าน ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านแม่แอฟและปีใหม่ จะทำข้อตกลงกันก่อน เช่นวันนี้ต้องเป็นเด็กดี ถ้าเป็นเด็กดีแม่จะซื้อของเล่นให้ และตกลงกันก่อนว่ากี่ชิ้น 5. ต้องรักษาสัญญากับลูก เมื่อตกลงกันเสร็จแล้ว ถ้าลูกทำตามเงื่อนไข คุณแม่ก็ต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับลูก ไม่มีผลัดวันประกันพรุ่ง 6. ให้รางวัลตามโอกาสที่เหมาะสม เช่นเมื่อปีใหม่เป็นเด็กดี ทำกิจวัตรประจำวันได้ดี โดยที่คุณแม่ไม่ต้องบอกกล่าว ก็จะให้ดาวเป็นรางวัล 7. ไม่ให้ลูกกินน้ำหวานหรือของหวานๆ โดยเฉพาะที่อยู่นอกเหนือจากเมนูในมื้ออาหารหรือของว่าง เพื่อป้องกันลูกติดหวานๆนานๆ ครั้งที่พาลูกออกงานจะอนุญาตให้กินได้สักครั้ง 8. ชมทุกครั้งที่ลูกทำดี และถ้าทำผิดจะตักเตือนทันที 9. สอนให้เห็นคุณค่าของสิ่งของ เพราะแม่แอฟเป็นคนประหยัด เราจึงมักจะเห็นแม่แอฟและหนูปีใหม่ ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมๆบ่อยๆ หรือเวลาออกนอกบ้านจะอนุญาตให้ปีใหม่ เลือกหยิบตุ๊กตาไปด้วยได้1ตัวเท่านั้น เพื่อให้ลูกโฟกัสกับสิ่งของที่มีอยู่ 10. ทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างในอินสตาแกรมของแอฟ เราจะเห็นว่าปีใหม่เป็นเด็กพูดเพราะ มีสัมมาคารวะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวอย่างที่ได้มานั้นไม่ใช่ใคร แต่มาจากคุณแม่ค่ะ เห็นแม่แอฟเลี้ยงลูกได้น่ารักแบบนี้ รับรองเดินตามรอยแม่ไม่ผิดค่ะ น่ารักสมวัยเรียบร้อยพูดจาไพเราะอ่อนหวานแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทัสโตออนไลน์ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ